สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน พบกับรายการชีวิตนี้ยังมีหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะกระตุ้นให้พวกเรามีชีวิตอยู่กันอย่างมีความหวังเห็นคุณค่าและมีความหมายกันนะครับ วันที่สิบตุลาคมของทุกปีนะครับเป็นวันที่องค์การอนามัยโลกกำหนดให้เป็นวันสุขภาพจิตโลกนะครับ การที่ องค์กรต่างๆขนาดใหญ่ของโลกกำหนดให้ วันใดวันหนึ่งเป็นวันเพื่อรณรงค์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมครับ หมายความว่าเรื่องราวนั้นๆเนี่ยมีความสำคัญต่อประชาคมโลกจริงๆครับ ดังนั้นการที่วันที่สิบตุลาคมเป็นวันสุขภาพจิตโลกนั้นแปลว่า สุขภาพจิตสำคัญมากๆครับสุขภาพจิตนั้นถ้าเรามองอย่างเป็นศูนย์กลางนะไม่ว่ากายด้านร่างกายด้านสังคมด้านเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็มารวมในความเป็นมนุษย์แล้วก็ส่งผลต่อจิตใจทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันสุขภาพจิตโลกเนี่ยเราจึงหยิบมาพูดคุยกันนะครับวิทยากรที่จะกรุณาพูดคุยกันในวันนี้ถึงแนวโน้มของปัญหาสุขภาพจิตโลกถึงแนวโน้มของวิธีการที่จะรับมือต่อการป่วยด้านจิตใจต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยท่านเป็นจิตแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสวนปรุงเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงนะครับนั่นก็คือนายแพทย์ปริทัศน์ศิลปกิจสวัสดีครับคุณหมอปริทัศน์ครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับเรื่องของ วันสุขภาพจิตโลกนี่คือเป็นมาเป็นไปยังไงครับคาดหวังอะไรกับวันนี้ครับ
ครับก็ สืบเนื่องจากสถิติของ การเจ็บป่วยทางจิตเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
มีจากการเปิดเผยขององค์การอนามัยโลกเนี่ยพบว่ามี ประชาชนผู้ประสบปัญหาเป็นป่วยทางจิตเนี่ยถึงสี่ร้อยห้าสิบล้านคน
อืมสี่ร้อยห้าสิบล้าน
นะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยเอาเฉพาะสถิติที่มารับการมารับบริการนะครับ
ครับ
ก็ หนึ่งจุดสี่ ล้าน
อื
อันนี้ยังไม่รวม
ม
ยังไม่รวมผู้ที่เจ็บป่วยแล้วมันยังไม่ไม่มารักษาอีกเนี่ยอีกผมคิดว่าหลายเท่าตัว
ครับ ครับอืม ครับนั่นก็นับเป็นสถิติป่วย
แล้วก็ใน อันนั้นเป็นตัวเลขแต่ที่เป็นเป็นข่าวเป็นคราวอยู่อยู่เรื่อยๆเสมอๆเมื่อ
ครับ ครับ
สองสามวันนี้ก็มีอีกแล้วใช่ไหมที่เกิดอาการ
ครับ
แล้วบางครั้งก็เป็นเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะขึ้นหน้าหนึ่งข่าวสยองข่าวน่ากลัวอะไรต่างๆนะซึ่ง
ครับ ครับ อืม
ก็สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเนี่ยทั้งในเชิง ปริมาณคือจำนวนและในเชิงของความรุนแรงนะ
ครับ ครับ
ซึ่ง บางคนบอกว่าโรคทางจิตนี่ไม่ตายแต่แต่เห็นข่าวก็อาจจะมีการเสียชีวิตทั้งจากการฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองหรือการทำร้ายคนอื่นจากอาการ
อืม ครับ
คลุ้มคลั่งขาดสติจาก
ครับ
สภาวะจิตใจที่กำลังฟั่นเฟือนไป
ครับ ที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่ว่า การรวบรวมสถิติโดยอนุมานทั่วโลกเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคน
ครับ
แล้วเมืองไทยประมาณล้านกว่าใช่ไหมครับ
อันนี้ล้านกว่านี้มารับการรักษา
มารับการรักษา
แต่ว่าถ้าจากการ สำรวจเขาเรียกเชิงระบาดวิทยาเนี่ยการสำรวจเนี่ยก็จะพบว่ามากกว่าหลายเท่าเพราะว่าอัตราการที่ผู้ป่วยเข้าถึงบริการหมายความว่าป่วยแล้วมารับการรักษาเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
ครับ ครับ ฮะ อืมครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าคุณผู้ชมไม่ใช่หนึ่งในร้อยห้าเอ่อไม่ใช่หนึ่งใน ล้านกว่าคนนั้นนะครับแต่ว่าตะกี้เนี่ยคุณหมอพิทัศน์กำลังพูดเรื่องผู้ป่วยด้านสุขภาพจิตนะครับ แต่ผู้มีปัญหาด้านสุขภาพจิตนี่คนละประเด็นนะครับคุณตั้งใจฟังนะว่า เราเราอาจจะอยู่ในกลุ่มหลังเนี่ยคือเป็นผู้มีปัญหาด้านสุขภาพจิตแต่ยังไม่ถึงขั้นป่วยแล้วไปโรงพยาบาล
คือพูดง่ายสุขภาพจิตไม่ค่อยดีแล้ว
เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ล้านกว่าในเมืองไทยนะคือป่วยแล้วมารักษา
ครับ
แล้วที่ยังไม่ป่วยที่เราเรียกว่าผู้มีปัญหาด้านจิตใจนี่เป็นยังไงครับเยอะไหมครับ
ก็
แทบจะทุกคนหรือเปล่าครับ
เป็นส่วนใหญ่ถ้ามองในในทัศนะของทางศาสนาพุทธเนี่ย
ครับ ครับ
นะ
อืม
มนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
มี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 ป่วยทางจิตทั้งนั้นยกเว้นผู้ที่บรรลุโสดาบันแล้วคือ
อืม
กิเลส
สงบจิตสงบอืม
สงบแล้วแต่ถ้าเรามีเมื่อไหร่เรามีกิเลสโลภโกรธหลงเนี่ย
ครับ
ตัวนี้จะทำให้จิตเราป่วย นะคือสุขภาพจิตเริ่มไม่ดีแล้ว
อืม ครับ
นะแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นป่วยต้องมาบำบัดรักษากับ กับหมอนะ
อืม ครับดังนั้นเนี่ยการเจ็บป่วยด้านสุขภาพจิตก็เกิดขึ้นแล้วก็มีอยู่ให้เห็นเป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่เช่นนั้น ทีนี้แนวโน้มครับคุณหมอครับเมื่อกำหนดวันสุขภาพจิตโลกขึ้นมาเนี่ยแปลว่ามันต้องมีที่มาแล้วสอให้เห็นว่าอนาคตอีกห้าปีสิบปีเนี่ยแนวโน้มมันจะไปตรงไหนเพื่อเราจะรับมือกันให้ถูกต้องนะครับแนวโน้มของปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ครับก็ ก็คิดว่า ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็คงจะเห็นด้วยนะว่าสถานการณ์ของโลกเนี่ยมันมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเรื่องต่างๆเนี่ย
ฮะ
เราจะเห็นว่ามันมีความรุนแรงในสังคมไม่ว่ารูปแบบต่างๆรูปแบบภัยพิบัติจากธรรมชาติรูปแบบของสงครามรูปแบบของ
ครับ
ความขัดแย้งทางการเมือง
อืม
ระหว่างผลประโยชน์ต่างๆมากมายเนี่ยอันนี้
ครับ
รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในเชิง เขาเรียกระดับ ครอบครัวระดับบุคคลก็เปลี่ยนแปลงเยอะ
ครับ ครับ
นะการที่เราใช้ชีวิตอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังดิ้นรนกันมากขึ้นเนี่ย
ครับ
เราไขว่คว้าเพื่อเพื่อจะหาความสำเร็จทางด้านวัตถุนะไม่ว่าจะเป็นลาภยศเงินทองชื่อเสียงต่างๆ
ครับ
อันนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้จิตใจเราแย่ลง
ครับ
นะความ อบอุ่นความเอื้ออาทรความเห็นใจกันเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งมันมันผิดกับธรรมชาติของของมนุษย์
ครับ
ก็เหมือนสุขภาพกายตอนนี้เราทานผักน้อยลงเรา
อืม
เราบริโภคอะไรก็ไม่รู้เรามีมี
ครับ
ภาวะมลพิษอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำนองเดียวกัน
ครับ ครับ แล้วแนวโน้มของโรคทางจิตเวชเนี่ยมีแนวโน้มมาจนถึงณวันนี้เป็นยังไงครับแล้วแนวโน้มในอีกห้าปีสิบปีที่ทำนายกันไว้นี่จะเป็นยังไงครับ
โรคที่ โรคที่ทางองค์การอนามัยโลกหยิบหยิบขึ้นมาเป็น
ครับ
เป็น ตัว ก็เรียกอะไรชูโรงนะอ่าที่มันชัดเนี่ยก็คือโรคซึมเศร้า
ตัวชูครับ อืม
เพราะโรคนี้เนี่ยเป็นกันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็รุนแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายหรือทำให้
ครับ
โรคภัยไข้อื่นต่างๆทรุดลงแล้วถึงแม้จะไม่เสียชีวิตก็ทำให้บั่นทอน
อืม
สมรรถภาพในการทำงานเหมือนตายทั้งเป็นบางคนพอเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยไม่กินไม่นอนไม่ทำงานไม่ออกจากบ้าน
ครับ
ก็มีนะเรียกตรอมใจทำนองนั้นอันนี้ก็แล้วก็ส่งผลกระทบต่อคนใกล้ชิดคนรอบข้างด้วย
อืม ครับ อืมครับ
อันนี้ก็มีการทำนายว่าปี สองพันยี่สิบ ก็อีกประมาณหกปีเนี่ย
ครับ
โรคนี้จะขึ้นมาเป็นปัญหาทางสาธารณสุขลำดับสองรองจากโรคหัวใจขาดเลือดอันนี้เราไม่ได้ดูแต่ตัวเลขจำนวนอย่างเดียวเราดูว่า
อืม
ถ้าโรคนี้เนี่ยทำให้เกิดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคม
ครับ ฮะ
ต่อต่อมนุษย์เท่าไหร่นะ
ครับ ครับ อืมจะขึ้นมาเป็นอันดับสอง
รองจากหัวใจขาดเลือดหรือโรคหัวใจวายนั่นนะ
ครับ ครับก็แปลว่าแนวโน้มเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ครับอันนี้โรคเดียวนะยังไม่รวม
คือ ครับ
ที่เป็นความรุนแรงทางสังคม
ฮะ ครับ
ที่เกิดเป็นผลจากสุขภาพจิตเสียเพราะคนที่สุขภาพจิตไม่ดีจะไม่มีความสุข
อืม ครับ ครับ
แล้วอาจจะก่อมีพฤติกรรมไปก่อให้เกิดความเดือดร้อน
อืม
ในเรื่องต่างๆเช่นไปใช้ยาเสพติด
ครับ
ไปมึนเมาสุราไปทะเลาะวิวาท นะบางทีก็ ไปฆ่าคนอื่นตายหรือฆ่าตัวเองตายนะก็นี้เนี่ยเพราะนั้น
ครับ ฮะ
ก็จะมีปัญหา
อืม
กระทบไปเยอะแยะไปหมด
ครับ นอกจากแนวโน้มที่องค์การอนามัยโลกทำนายไว้คือโรคซึมเศร้าจะขึ้นมาเป็นอันดับสองของอัตราการป่วยของประชากรโลกในอีกประมาณหกปีข้างหน้าเนี่ย แล้วโรคทางจิตเวชอื่นๆล่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ที่ที่มาแรงก็คือสุราและสารเสพติด
อืมครับ
นะ แล้วก็มีโรควิกลจริตก็คือโรคจิตเภทเนี่ยอันนี้ก็ก็มีสม่ำเสมอมาประมาณ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาตลอด
ครับ
นะนอกจากนี้ก็อาจจะมีที่เกี่ยวข้องกับปัญหาทางร่างกายอื่นๆนะพวกที่บาดเจ็บทางสมองพวกที่
ครับ
มี เป็นผลผลผลแทรกซ้อนจาก โรคโรคเรื้อรังต่างๆนะที่ป่วยอยู่แล้วนะ
ครับ ครับคือโรคสุรากับสารเสพติดนี่ เอ่อเขาส่งผลและสัมพันธ์ต่อปัญหาด้านสุขภาพจิตยังไงครับ
อย่างแรงเลยครับเพราะว่า
ครับ
ได้สองทางนะทางแรกคือ ตัวสารเสพติดเนี่ยมันเป็นพิษต่อเซลล์ประสาท
ครับ
นะทำให้ สมองเนี่ยสูญเสียการทำงานปกติไปซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่เฉียบพลันคือในขณะที่เสพ
อืม ครับ
นะมีสารเนี่ยเข้าไปในสมองอันนี้มีฤทธิ์เฉียบพลัน
ครับ
เรียกว่าเมายานะเกิดพฤติกรรมอะไรต่างๆมากมายนะ
อืม ครับ
อีกประเภทนึงคือระยะยาวคือเสพไปบ่อยๆเข้าสมองเริ่มเริ่มเสื่อม
ครับ
นะอันนี้จะเป็นผลถาวรกว่านะอันนี้
ครับ
ก็ก็ แล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็น มีผลเสียต่อร่างกายส่วนอื่นๆด้วยนะอย่างพวก
อืม
พวกตับพวกหัวใจ
ครับ
อะไรต่างๆอวัยวะส่วนอื่นด้วย
ครับ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มของการเจ็บป่วยด้านสุขภาพจิตก็อย่างที่บอกนะครับว่าองค์การอนามัยโลกทำนายว่า ในอีกประมาณหกปีเนี่ย อัตราการป่วยโรคซึมเศร้าจะขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับ คิดว่าพวกเราคงไม่อยากอยู่ในสถิตินั้นนะครับที่จะป่วยด้วยโรคซึมเศร้านะครับหรืออื่นๆนะครับ นอกจากนั้นคุณหมอครับปัญหาที่เราเห็นทางสื่อมวลชนที่สัมพันธ์กับปัญหาด้านสุขภาพจิตการหย่าร้างการทำร้ายกันในครอบครัวการเด็กสตรีถูกทารุณกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับสุขภาพจิตอะไรอย่างไรบ้างครับ
ใช่ เกี่ยวมาเลยครับเพราะว่าถ้าเรา
ครับ
พิจารณาง่ายๆอย่างนี้ว่าถ้าคนมีสุขภาพจิตดีมีความสุขเนี่ย
ครับ
เขาก็คงไม่ไปทำเรื่องอะไรที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะคน
อืม ครับ
จะมีสุขภาพจิตได้ดีได้เนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจงดงามมีเมตตานะอันนี้
ครับ อืมครับ
ถ้าคนคนหนึ่งมีจิตใจโหดเหี้ยมมีความโลภมีอะไรมากๆเนี่ย
ครับ
เขาคงไม่มีความสุขเท่าไหร่หรอก
ครับ
อาจจะมีชั่วครั้งชั่วคราวที่เขาคิดหลงไปว่าเขามีความสุขแต่สุดท้ายเขาก็ต้องเจอกับผลลัพธ์ที่ตามมาที่ทำให้ทุกข์ใจ
อืมครับเพราะฉะนั้นการที่เราทราบแนวโน้มของการป่วยปัญหาด้านสุขภาพจิตของโลกคือโรคซึมเศร้าแล้วก็ สุราแล้วก็เรื่องของความรุนแรงต่างๆในสังคมซึ่งสัมพันธ์กับจิตใจทั้งนั้นเลยเนี่ย การการที่เราจะร่วมกันรณรงค์ป้องกันเรื่องเหล่านี้ ไม่ให้ทวีความรุนแรงขึ้นนี่ควรทำยังไงกันบ้างครับตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงสังคมโดยรวมครับ
ครับก็ถ้าถ้าดีที่สุดเลยนี่ที่มีผลดีที่สุดก็คือการป้องกัน
ครับ
ก็สรุปว่าถ้าเด็กเติบโตมาใน ครอบครัวในสังคมที่ให้ความอบอุ่น
ครับ
นะอบรมสั่งสอนปลูกฝัง คุณธรรมความดีงามความประพฤติที่ดีเนี่ยได้การศึกษาที่เหมาะสมเนี่ย
ครับ อืม
อันนี้เป็นดีที่สุดเลยนะ
ครับ
แต่ว่าก็มีถัดมาถ้ายังยังประสบปัญหาอยู่บ้างเราก็ตามแก้ก็คือต้องรีบ ค้นหาให้เจอ
อืม
ตรวจให้เจอ
ครับ
นะเรียกว่าคัดกรองอ่ะ
ครับ
แล้วนำเข้ามาได้รับการเยียวยาแก้ไขการบำบัด ถ้าป่วยหนักแล้วมีอาการชัดเจนแล้วคลุ้มคลั่งแล้วติดยาแล้วซึมเศร้าจะฆ่าตัวตายแล้วอันนี้
อืม ครับ ครับ ฮะ
บริการทางด้านสุขภาพจิตหรือจิตเวชเนี่ยมีมี
ครับ
ในทุกกองทุนทั้ง
อืม
ประกันสังคมทั้ง บัตรทองทั้ง
ครับ
เบิกตรงของราชการเหมือนรักษาเหมือนกันหมดช่วยช่วยได้หมดเลยเนี่ย
อืม ครับ
การรักษาก็มีประสิทธิภาพสูง
ครับ
นะแต่น่าเสียดายว่าหลายคนยังปฏิเสธยังยัง มีอคติยังรู้สึกว่าไม่การป่วยทางจิตนี่เป็นเรื่องน่าอายเรื่อง
ครับ
ไม่ยอมรับซึ่งทำให้ได้รับการรักษาสาช้าแล้วในหลายๆราย
ครับ อืม
ทำให้ไม่หายขาด
ครับ
หรือบางรายก็เสียชีวิตเพราะว่ามี
อืม
มีจากความรุนแรงหรือจากฆ่าฆ่าตัวตายอะไร
ครับ ครับดังนั้นเมื่อเราทราบว่าแนวโน้มที่ จะ ปัญหาด้านสุขภาพจิตที่รุนแรงที่จะทวีมากขึ้นก็คือซึมเศร้าแล้วก็สัมพันธ์กับการฆ่าตัวตายเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเรา ทั้งสังคมเนี่ยถ้าจะร่วมกันลดอัตราการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าเนี่ย ควรทำยังไงดีครับ
คืออย่างแรกต้องมีความตระหนัก นะเมื่อเราตระหนักเราก็จะหันมาหาความรู้แล้วก็หันมาร่วมมือเวลาใครมีคิดโครงการที่จะช่วยเรื่องมาเราก็หันมาร่วมมือช่วยสนับสนุนเขา
ครับ ครับ อืม
นะเขาร่วมกิจกรรมสนับสนุนเงินทองสนับสนุนกำลังกายกำลังทรัพย์อะไรก็แล้วแต่นะเหมือนทุกวันนี้เรารณเรื่องสิ่งแวดล้อมทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างนี้ใช่ไหมไม่ทิ้งขยะ
ครับ ครับ อืม ครับ ฮะ
ไม่ปล่อยของเสียอะไรเงี้ยตั้งสุขภาพจิตเหมือนกันก็หันมาดูแล
ครับ
นะสนใจสุขภาพจิตทั้งของตัวเองและของคนอื่นซึ่งด้านสุขภาพจิตนี้ก็มีข้อดีอยู่อย่างนึงว่า
ครับ
องค์ความรู้หรือวิธีการเนี่ย ในทุกในทุก วัฒนธรรมมีอยู่แล้วนะอาจจะเป็นภูมิปัญญาเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีหรือศาสนา
ครับ ครับ
ล้วนแล้วแต่ เอ่อเป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมาเพื่อช่วย
ครับ
ทำนุบำรุงเยียวยาเรื่องสุขภาพจิตอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อืม
สิ่งเหล่านี้ได้เลือนลางหายไปเพราะคนมุ่งไปเรื่องของการแสวงหาทางวัตถุ
อืม ครับ
นะซึ่ง ก็ต้องย้อนกลับมาและยิ่งดีกว่านั้นคือสมัยนี้มีมีวิทยาศาสตร์ด้าน
ครับ
ด้านทางการแพทย์ที่เข้ามาบำบัดทั้งทางจิต
อืม ครับ
โดยใช้ยาด้วยโดยวิธีการต่างๆนะเพราะจริงๆแล้วในเรื่องของ
ครับ อืม
ความรู้วิธีการในการป้องกันในการบำบัดรักษาเยียวยาฟื้นฟูเนี่ยมีหมดแล้วเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
เราทำไงให้สังคมตระหนัก
อืม
ตระหนักว่ามันสำคัญนะ
ครับ
เรามาช่วยกันนะตั้งแต่
ครับ อ่า
เด็กเล็กๆเลยดูแลเขายังไงไม่ให้เขา
ครับ
ต้องได้รับผล
ครับ
กระทบที่มีปัญหาสุขภาพจิตตามมาแม้แต่ใส่หมวกกันน็อกนี่ก็ช่วยเพราะทุกวันนี้เราพบว่ามีหลายคนมีปัญหาจิตฟั่นเฟือนไปพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเอะอะก้าวร้าวเพราะว่าสมองเคยกระทบกระเทือนจาก
อ่า ครับ
อุบัติเหตุ
อ๋อ
ตกเลือดในสมองผ่าตัดแล้วก็เลยไม่ปกติก็เยอะเนี่ยก็เนี่ยเป็นอะไรที่ล้วนแล้วแต่ป้องกันได้หรือไปเสพยาบ้าเยอะๆเข้าเลยเพี้ยนเลยแล้วก็สมองถูกทำลายไป
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ถึงจะหยุดเสพแล้วมันก็ไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือดื่มเหล้าไปนานๆเข้าพอ
อืม
ห้าปีสิบปีก็เกิด
ครับ
เพี้ยนขึ้นมานี่ก็ก็เจอเยอะนะ
อืม ครับ ดังนั้นถ้าเรามองเห็น ถ้าเรามองเห็น ปรากฏการณ์ที่ทำร้ายและทำลายชีวิต อบายมุขทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ มันเป็นต้นเหตุที่ทำร้ายร่างกายแล้วก็สมองเนี่ย ก็หมายความว่าจะส่งผลต่อการเจ็บป่วยด้านสุขภาพจิตได้เช่นกัน แล้วท้ายที่สุดผลลัพธ์ก็คือซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตายได้นะครับ นอกจากการที่ เรามักจะรณรงค์กันมาตลอดว่าให้ความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะ อยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจ เกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย พอป่วยก็ไปรักษาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ในวงการสุขภาพจิตรณรงค์ตลอดคือการคัดกรอง การเฝ้าสังเกต การเอ็กซเรย์ดูในพื้นที่ให้พบโดยเร็วเนี่ย จะช่วยได้เยอะไหมและอย่างไรบ้างครับ
โอ้ช่วยได้เยอะเลยครับ
ครับ
เพราะว่า อย่างเช่นเอาโรคซึมเศร้าเป็นตัวอย่างเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าเห็นเขาดูซึมๆไป
ครับ
เคยทานข้าว <laughs> ขอเติมเนี่ยแต่วันนี้จานหนึ่งก็ยังทานไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ อืม
แล้วบอกบวกกับการที่ เออเขาดูดูเศร้าๆดูไม่ค่อยสดชื่นดูไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าเนี่ยเราทราบมาว่าเขากำลังกลุ้มใจอย่างเงี้ยก็
ครับ ครับ ฮะ
ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะแต่ปกตินี้เราที่เราทำคือเราจะถามสองคำถาม
อืม ครับ
ที่จะให้อาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
หรือบุคลากรเนี่ยไปถามคัดกรองคือหนึ่ง เศร้าไหมคือมีอะไรเศร้าหดหู่
ครับ
ท้อแท้ไหมอีกข้อหนึ่งคือเบื่อไหม
อืม ครับ
อะไรที่เคยชอบเคยทานแล้วอร่อยเคยดูแล้วสนุก
ฮะ ครับ
เคย คนคนบางคนที่ไปพูดไปคุยแล้วสนุกกับ สิ่งต่างๆที่เคยให้ความสุข
ครับ
กลายเป็นจืดชืดไปหมดไม่ไม่ไม่สนใจเนี่ย
ครับ อืม
อันนี้สองข้อนี่พอถ้า ได้ข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้งสองข้อนี้
ครับ
มีแนวโน้มแล้ว
ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่งอาสาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านก็สามารถคัดกรองได้ใช่ไหมครับ
ครับ แต่แต่ก็มีปัญหานิดนึงบางคนเขากลัวเสียหน้าเขาก็จะปฏิเสธ
ครับ เออครับ
อันนี้การที่พูดไม่พูดไม่พูดความจริงเพราะว่ากลัวเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเรื่องที่
ครับ
เอ่อลำบากเหมือนกันนะต้องพยายามใช้ท่าทีที่เป็นมิตรให้เขาไว้ใจเขาจะได้พูดความจริง
ครับ อืม อืมครับดังนั้นเนี่ยการที่เรา ร่วมกันคัดกรองและค้นพบผู้ป่วยด้านสุขภาพจิต หรือผู้ที่มีแนวโน้มจะป่วยที่อยู่ในชุมชนและใกล้ชิดแล้วนำเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยเร็วเนี่ย
ครับหรือมีพฤติกรรมแปลกๆที่ดูแล้วแปลกๆที่ชาวบ้านเขาเรียกเพี้ยนเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ไม่ได้กล่าวหานะว่าเขาป่วยทางจิตแต่ว่าเอ๊ะถ้าเราเราใส่ใจเราสงสัยเราอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วไม่แน่ใจอาจจะมาปรึกษานะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะหรือโทรศัพท์มาถาม
ครับ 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 ฮะ ครับ
บางคนก็ใช้สื่อออนไลน์จะ ถามเข้ามาทางเว็บไซต์ของ
อืม
หน่วยบริการทางสุขภาพจิตอะไรต่างๆก็ได้นะ
ครับครับคุณผู้ชมที่เคารพครับได้ตระหนักรู้รับรู้ร่วมกันแล้วนะครับว่าแนวโน้มของ ปัญหา